อีจ๋า
อีฟ้า มึงมาหยังนี่
แม่ให้กูมาเอิ้นมึงกลับเรือน เลามีเรื่องจะเว้านำ
แม่เคยได้ยินข่าวว่าเงินเดือนออกแล้ว แม่ขอไปใช้หนี้ ธกสนำแหน่ได้บ่
โอ้ยข่อยคือจะให้เจ้าบ่ได้ดอกแม่ มันบ่เหลือแล้ว
เอ้า เป็นหยังเงินคือสิบ่เหลือ มึงเอาไปใช้หยังเบิด
กูจะมีน่าจะเป็นต้องใส่ของกูแล้วเนาะ เงินกูแหมกูใส่หยังก็ได้ตัว อ่ะ โทรศัพท์เครื่องใหม่เลยซื้อให้
นี่ เอื้อยซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ผมติ
แมน เห็นเจมส์น่ะจ่มว่าอยากได้หลายเทื่อแล้ว
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ส่ำพอล่ะเนาะ เวลาแม่เลาขอเงินมันน่ะ มันจั่งบ่ให้จักเทื่อ
เจมส์ เจมส์ฮู้ว่าเอ้ยโคตรมีความสุขเลยเวลาที่เขาอยู่นำกันสองต่อสองอะ
ผมเห็นเอื้อยมีความสุข ผมก็มีความสุขคือกันครับ
จะเป็นปากหวานเนาะ เอ้ยบ่คิดบ่ฝันเลยว่ากระเทยบ้านนอกจนๆจังเอื้อยนี่สิมีผู้บ่าวหล่อขั้นเทพแบบนี้ ถ้าหมู่เอ้ยฮู้เด้อรับรองเลยว่ามันอิจฉาเอื้อยแท้แน่นอน
เอ้อ ไอ้จ๋า เอื้อยอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นได้บ่
เป็นหยังอะเจมส์
ก็ผมบ่อยากให้คนอื่นรู้ไงว่าผมมาคบกับเทย ผมขอร้องล่ะ แต่ถ้าเอื้อยเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่น ผมอาจสิบ่ติดต่อกับเอื้อยอีกเลย
วีเจมส์ เออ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 บ่บอกก็ได้แล้วสั่นก็ ฮู้กันแค่เราสองคนนี่เนาะ แค่นี้เลยก็มีความสุขแล้วล่ะ
ครับ ผมขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อ
อีจ๋า
อีฟ้า มึงมาหยังนี่
แม่ให้กูมาเอิ้นมึงกลับเรือน เลามีเรื่องจะเว้านำ
เออเออ ไปไปมึงกลับไปก่อน เดี๋ยวกูนำไปดอก
อืม
ก่อนนี้ เก็บไว้กัน ไม่อยากแม่ ก็ให้อีฟ้าไปเอิ้นข่อย
เอามาแล้วติลูก แม่เคยได้ยินข่าวว่าเงินเดือนออกแล้ว แม่ขอไปใช้หนี้ ธกสนำแหน่ได้บ่
อืม โอ้ยข่อยคือจะให้เจ้าบ่ได้ดอกแม่ มันบ่เหลือแล้ว
เอ้า เป็นหยังเงินคือสิบ่เหลือ มึงเอาไปใช้หยังเบิด เงินเดือนก็ตั้งบักหมื่นห้า มื้อเนี่ยก็วันที่สามเอง เป็นหยังคือสิใช้เบิดไวแท้
เอา กูจะมีน่าจะเป็นต้องใส่ของกูแล้วเนาะ เงินกูแหมกูใส่หยังก็ได้ตัว
มึงเป็นหยังคือเว้าแบบนี้ กูอุตส่าห์ส่งเสียให้มึงเรียนสูงๆได้ทำงานเป็นพนักงานธนาคาร เงินเดือนก็ออกสูง เงินเดือนออกมามึงจะไปใส่ผู้เดียวแบบเนี้ยบ่ได้เด้อ มึงนี่ชักเห็นแก่โตเกินไปแล้ว
โอ้ย มีมือมีตีนคือกันน่ะกูจักทำมาหากินแน่จะจอบถากขอเจ้าข่อยอยู่นี่ตีเป็นแบบนี้ย่ำได้กูจะสร้างเนื้อสร้างตัวอีกจักเทื่อเห็นหน้าขอแต่เงินโหลด
โอ้ยอีลูกเนรคุณเอ้ย
แม่ฝ่าว่านะ ที่จริงนะอีจ๋านะมันทันใส่เงินเดือนเมิดดอก มันน่ะ แค่บ่อยากให้เฮาสองคนใส่น้ำซื่อๆ <laughs> แม่เห็นไปว่ามันเห็นแก่โตซ้ำใด คันคืนเป็นแบบนี้ต่อไปอะนะ มรดกทุกอย่างน่ะ แม่น่ะบ่ต้องให้มัน แม่ให้ฝ่าผู้เดียวกับพ่อเข้าใจบ่
เออ แม่บ่ให้มันดอกอีกระเทยเนี่ย เกิดมากับวิปริตผิดเพศแล้ว ยังสิมาแน่ละคุณพ่อแม่อีกแบบเนี่ย คนแบบเนี่ยมันบ่มีวันเจริญดอก
ไอ้จ๋าเอ้ยเป็นนี่ยังนี่ เอ้ย เอ้ยอย่าบอกเด้อ ว่าเอ้ยผิดกันกับคนในบ้านอีกแล้วอะ
อืม
เรื่องเงินเรื่องทองอีกแล้วติ
แมน ครอบครัวเอื้อยก็มีแนวเดียวนั่นล่ะ พวกมันน่ะว่าเอื้อยน่ะเห็นแก่โต ทั้งๆที่พวกมันสองคนล่ะที่เห็นแก่โตนะ บ่พากันซอยทำมาหากินหยังเลย จอบถาแตะขอแต่เงินเอื้อย มีแต่เจมส์เนี่ยล่ะ ที่เข้าใจเอื้อยน่ะ
บ่เป็นหยังครับเอื้อย เอื้อยบ่ต้องคิดหลายเด้อ คันบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นน่ะ ผมสิอยู่ข้างๆเอื้อยตลอดนี่ล่ะ ถ้าเอื้อยบ่สบายใจอิหยังอะ เอื้อยระบายให้ผมฟังก็ได้เด้ ผมรับฟัง
ขอบใจเจมส์หลายๆเด้อ
อืม
อืม อ่ะ โทรศัพท์เครื่องใหม่เลยซื้อให้
ฮะ โทรศัพท์ นี่ เอื้อยซื้อโทรศัพท์มาให้ผมติ
แมน เห็นเจมส์น่ะจมว่าอยากได้หลายเทื่อแล้ว คิดซะว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากเอ้ยแล้วกันเด้อ
โหเอื้อยแต่ว่านี่มันแพงบักคักเลยเด้ เอื้อยเอาเงินมาแต่ไส
อืมบ่ต้องเป็นห่วงดอกเรื่องเงินน่ะนะเอ้ยหามาได้ สำหรับคนที่เอ้ยฮักน่ะเอ้ยหามาได้หมดละ ต่อไปน่ะถ้าเจมส์อะไรหยังน่ะก็บอกเอ้ยเด้อ
อีหลีติครับเอื้อย ผมอะโคตรเกรงใจเอื้อยบักคักเลยอะ
อืมบ่ต้องเกรงใจดอก ก็แค่เจมส์น่ะก็ตอบแทนเอื้อยจักเทื่อสองเทื่อก็พอแล้ว
ได้เลยครับเอื้อย เอื้อยอยากได้ท่าใดนี่เอื้อยบอกผมเลย เดี๋ยวผมจัดให้
นี่นะเขินเด้
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เนี่ยอีจ๋าบ้าผู้ชายถึงขนาดที่ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดเปย์เขาเลยติวะหืม ซัมพ่อละเนาะเวลาแม่เลาขอเงินมันน่ะ มันจั่งบ่ให้จักเทื่อ
ส่งกาแฟกินเบิ่งกันนะ มื้อใดบ่ได้กินกาแฟเนี่ย คือจั่งชีวิตขาดอีหยังไปจักอย่างเนี่ย ขาดบ่ได้อีหลีเลยซ่องเนี่ย
หืมแม่ กินอีหยังอ่ะ หอมบักคักเลย
กะกาแฟนี่ล่ะที่แม่ชงอยู่เนี่ย
กาแฟอีหยังอ่ะ กินหอมหอม
นี่เด้กาแฟมังกรดำคอฟฟี่บ่แม่นแค่หอมซื่อๆเด้อ รสชาติก็หวานเข้มข้นกลมกล่อมแซ่บบักคักเลย ตั้งแต่กินกาแฟมาโตนี่ล่ะถูกใจแม่คักเลย
หืมว่าแต่แม่ไปหาซื้อมาแต่ไสอ่ะ ฟ้าคือบ่ทันเห็นจักเทื่อ
แม่สั่งทางออนไลน์ โตเนี่ยเพิ่นเพิ่งเปิดโตใหม่ฮู้บ่นอกจากสิแซ่บแล้ว ยังกินเพื่อบำรุงสุขภาพได้พร้อมเด้เพราะมันมีแคลเซียม และวิตามินดีสามซอยให้กระดูกกับข้อต่อแข็งแรงพร้อมเด้
โห ซัมพ่อละเนาะ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมบ่มีน้ำตาลอีกต่างหาก จั่งซี้ก็บ่ต้องย้านเบาหวานเลยตั่วนี่
แม่นแล้วฟ้าลองซิมจักแก้วบ่ล่ะลูกแม่ส่งให้
เอาเอาจ้ะแม่ เออแม่ ฟ้าจะมีอิหยังเว้าสู่ฟัง ฟ้ารู้แล้วเดะว่าอีจ๋าน่ะ มันเอาเงินไปเฮ็ดอิหยัง
มันเอาไปเฮ็ดหยังอะลูก
แม่ไปฝ่าพากันมายืนอย่างอยู่นี่ แม่จะต้มนาข่อยให้หยังนี่
เวลากูขอเงินมึงว่ามึงบ่มี แต่มึงเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ให้ผู้ชายแม่นบ่
เจ้าหูได้จังได
มึงปกปิดความจริงบ่ได้ดอก อีกระเทยบ้ากาม
มึงเป็นบอยฝ่ายผู้บอกแม่นะ
ผู้ใดบอกกูก็สร้าง สรุปแล้วมึงตั๋วกูแม่นบ่ว่าบ่มีเงินน่ะ
ข่อยเบรตัวเจ้าเลยดิแม่ ก็ข่อยจำเป็นน่ะต้องใส่อีหลี ก็น้องเจมส์น่ะเขาอยากได้โทรศัพท์ใหม่แหม
มันแม่นพ่อมึงติ มึงจะไปซื้อโทรศัพท์ให้มัน ฮะ
เขาไม่พอข่อยดอก แต่เขาน่ะเป็นผัวของข่อย
หื มึงกล้าบอกได้บ่อายปากเนาะ มึงคิดติว่าผู้ชายพวกนั้นน่ะ เขาจะเข้ามาจริงจังจริงใจนำมึงนะฮะอีกระเทยเฒ่า ผู้ชายพวกนั้นน่ะ เขาก็แค่หวังมันหลอกเอาเงินจากมึงก็เท่านั้นละ
หุบปากไปเลยมึงน่ะ
กูบ้าหุบ
มึงออกจากบ้านกูไปเลย ถ้ามึงจะเห็นผู้ชายดีก็แม่แบบเนี้ย ไป ออกไปเลย
ข่อยบ่ไป นี่ก็เฮียข่อยคือกัน แต่บ่มีสิทธิ์มาไล่ข่อยไปใส่ทั้งสิ้น
เฮ้ย อีลูกสัวเอ้ย กูละเหมือนคำสิบอกกับมึงแล้ว
โอ้ย งานตายเนาะอีเฒ่า จะไม่ยุบไปมัดขับความสุขกูคักซะธุระเนี่ยกูจะเอาเงินไปให้สูใส่นะ เอาเงินไปให้คนที่หักใส่สิบ่ดีก็ตี อย่างหน่อยๆน้องเจเอาไปให้เด็กกูปวดหัวจังสูสองคน จีบโทรมาพอดีเลย ฮัลโหลจ้าที่รัก โทรมาพอดีเลยอ่ะ อืมเอ่ยกำลังต้องการกำลังใจพอดีเลย
ฮัลโหลครับเอื้อยจ๋า เอื้อยพอสิมีเงินให้ผมจักสามหมื่นบ่พอดีว่าผมจำเป็นจะต้องใช้เงินด่วนนะครับ
ฮะ สามหมื่น เจมส์จะไปเฮ็ดอีหยังน่ะ
เออ พอดีว่า แม่ผมป่วยครับเอื้อย ผมอะต้องใช้เงินรักษาด่วนเลย เอื้อยน่ะซอยผมได้บ่ผมบ่รู้ว่าผมสิไปพึ่งผู้ใดแล้ว
เออ
แต่ ถ้าเอื้อยบ่มีก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวผมสิไปขอเอื้อยกะเทยคนอื่นก็ได้ ผมว่าเขาน่าสิมีให้ผมอยู่
เออเออเจมส์เจมส์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้เด้อ บ่ต้องกังวลเด้อ จั่งใดเฮาน่ะก็คนฮักกันช่วยเหลือกันเนาะ
ได้เลยครับเอื้อย ผมขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อครับ
สิไปหาไสล่ะเงินตั้งสามหมื่น
อาเบน กาแฟมังกรดำคอฟฟี่ ฉันฝากเอาไปให้แม่เธอแน่เด้อ บอกว่าแม่ฉันอะฝากมาให้ ถ้าแม่เธอซิมแล้วอะรับรองแม่เธอจะต้องติดใจแน่นอน
ได้เลย แม่ฉันน่ะมักกินกาแฟคือหยังนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะยายสำหรับของฝากอะ
จ้า เออ เบน ว่าแต่งานขึ้นบ้านใหม่พวกโตเนี่ยเป็นจั่งใดเรียบร้อยดีบ่
เรียบร้อยดีจ้ะยาย คนที่มาร่วมงานน่ะประทับใจกันทุกคนเลย บอกว่าอาหารการกินน่ะถูกปากหลาย แถมยังขายเนื้องัวได้อีกตั้งบักหลายเลยเด้อยาย
อีหลีติ แล้วได้เนื้องัวมาแต่ไสล่ะ
เอ้า ก็เนื้องัวยายหั้นเด้ ยายบ่แม่นติที่เอามาขายให้แม่ข้อยอะ ยายจำบ่ได้ติ
ฮะ งัวยาย หมายความว่าจั่งใด
เอ้า ก็งัวที่ยายเลี้ยงไว้นั่นแหม แม่ข้อยบอกว่าอีจ๋าลูกเจ้านั่นตั่วที่เอามาขายให้แม่ข้อยอะ ก็เลยได้ฆ่าสู่คนในงานกินนี่แหละจ้ะ
ฮะ อีจ๋าเอางัวไปขาย
โอ้ย แม่จะเป็นลม งัวอีแดงเฮานั่นติมันเอาไปขายทิม
แม่น ตัวแดงแดงนั่นล่ะ ยายบ่รู้เรื่องติ
บ่ ยายบ่ฮู้เลยยายบ่เคยฮู้เลยว่าอีจ๋ามันสิเอาไปขายทิมแบบนั้นหมดคอกยายยังเหลืออยู่ตัวเดียวเท่านั้น
อีจ๋า อีเลวเอ้ยแม่ แบบนี้ปล่อยไว้บ่ได้แล้วเด้เฮาให้มันไปเบิงงัวแต่มันแอบเอางัวไปขายแบบนี้น่ะมันเป็นโจรชัดๆนะ
โอ้ย ฟ้า พาแม่ไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เลย
ป้าแม่ป้าแม่
ผมต้องขอบคุณเอื้อยหลายๆด้วยครับ ที่เอื้อยหาเงินมาให้ผมจนได้ คันผมบ่มีเอื้อยนี่ ผมต้องแย่แน่ๆเลย
อืมเอื้อยก็บอกเจมส์แล้วไง ถ้าเจมส์มาเรียนหยังน่ะเอื้อยก็หาให้มาได้เหมือนนั่นล่ะ
เจมส์ เจมส์เคยเฮ็ดแบบนี้
ปิม
เจมส์ อีชะนีมันแม่นผู้ใดนี่คือมาขัดจังหวะเฮาแท้
นี่สิมีหน้ามาถามอีกเนาะอีกระเทย กูอ่ะก็เป็นผู้สาวเจมส์คบกันมาได้สามเดือนแล้วจ้ะ
ปิมใจเย็นก่อน ค่อยไปคุยกันอยู่บ้าน
เขาบ่คิดเลยว่าเงินที่เจมส์หามาให้ใส่ตลอดน่ะเอามาจากการขายตัวให้อีกระเทยนี่แม่นบ่
เอ่อ ปิม คันเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้อะเฮาสิเอาเงินอยู่ไสมาใช้
เจมส์ หมายความว่าจังใดนี่ เงินที่เอื้อยให้เจมส์นี่เจมส์ไปเป๋ชะนีนี่ติ
แม่นครับ
เจมส์ใช่เจมส์ว่าสิหาเอื้อยผู้เดียว
โอ้ย เอื้อย ผมก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ เบิ่งสภาพเอื้อยแหน่ผู้ใดสิมาจริงใจนำ ผมก็แค่เข้ามาหลอกเอาเงินเอื้อยซื่อนี่ล่ะ
เจมส์
ปะปิม เฮาไปกันดีกว่า เออ เอื้อยจ๋า ต่อไปนี่ เอื้อยอย่ามายุ่งกับผมอีกเด้อ ผู้สาวผมสิบ่สบายใจ ปะ
จ๋า เป็นจังไดล่ะ มึงเห็นแล้วไป มันบ่มีผู้ใดจริงใจกับมึงเท่าคนในครอบครัวดอก ถึงกูสิขอแต่เงินมึงแต่กูก็ฮักและจริงใจกับมึงหลายกว่าคนอื่นแน่นอน แต่สิ่งที่มึงเฮ็ดอยู่เดี๋ยวเนี่ยเป็นหยัง มึงคือเห็นคนอื่นดีกว่าคนในครอบครัวเจ้าของ
แม่น ทุกอย่างพังก็เพราะมึงเลย งัวที่แม่ฮักแล้วก็หวงมาโดยตลอด มึงก็เอาไปขายให้เขาฆ่าได้ลงคอ จิตใจมึงเฮ็ดด้วยอิหยังวะ
<laughs> แม่ จ๋าขอโทษ เธอเนี่ย จ๋าผิดอีหลีจ๋ายอมรับผิด จ๋าบ่คิดว่ามันสิหลอกจ๋าแบบนี้แม่แม่ แม่ยกโทษให้จ๋าเด้อ
คนบ้าผู้ชายจังมึงน่ะนะสมควรแล้วที่สิได้บทเรียน มึงจังสิได้ฮู้ไว้ว่ามึงน่ะโง่ส่ำใด ถ้ามึงอยากให้กูกับน้องอภัยให้มึงอะนะมึงก็พิสูจน์ให้กูเห็นติ ว่ามึงสิเศร้าบ้าผู้ชาย จนหน้ามืดตามัวต่อไปอีก มึงเข้าใจบ่
จ้าแม่
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ นะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกข้างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสม